พระองค์ไม่ได้ใช้คนอื่น เพราะบางครั้งเมื่อจะมีการที่อัศจรรย์ขึ้นในชีวิตเรา บางครั้งเราจะต้องเป็นคนที่ทำไมครับ ตอบสนองพระเจ้าด้วย เมื่อพระเจ้าจะให้อะไรบางอย่างกับเรา หรือทรงเรียกให้เราทำอะไรบางอย่าง เราจะต้องเป็นคนนั้นที่ตอบสนองพระเจ้าด้วย เพราะว่าอะไร บางครั้งเราให้บางอย่างกับคนที่เขาต้องการเนี่ย และเขาเอาเนี่ย มันก็มีคุณค่า แต่ถ้าเราให้ยัดเยียดไป และเขาไม่อยากได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดูรำคาญ ดูวุ่นวาย และสิ่งที่เราให้จากที่มีคุณค่าก็เป็นไงครับ ไม่มีคุณค่า บางครั้งเมื่อพระเจ้าทรงเรียก แม้จะลำบากขนาดไหน เมื่อเราตอบสนอง เราจะได้เห็นการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้า ถ้าลาซารัสไม่ลุกขึ้น ถ้าลาซารัสไม่ตอบสนองพระเจ้า สิ่งนั้นก็คงไม่เกิดขึ้นการฟื้นคืนชีพใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพระเยซูอยากจะให้เราตอบสนองด้วยเช่นกัน เมื่อพระเจ้าทรงเรียก เราจะต้องเป็นคนที่ตอบสนองด้วย